บทที่ สามสิบสองถึงสามสิบสาม แลงดอนกลั้นหายใจ ขณะที่ เอ็กซ์ สามสิบสาม ลดระดับลงสู่สนามบินนานาชาติเลโอนาร์โด ดาวินชีของกรุงโรม วิตโตเรียนั่งอยู่คนละฟากกับเขา ในตาเธอหลับพริ้ม ราวกับกำลังพยายามดึงเหตุการณ์เข้ามาในความควบคุม อากาศยานแตะพื้นแล้ว เคลื่อนไปสู่โรงเก็บเครื่องบินส่วนตัว ขอโทษด้วยนะครับที่ต้องบินช้าหน่อย นักบินโผล่หน้าออกมาจากห้องนักบินแล้วขอโทษขอโพย คือต้องลดความเร็วลงหน่อย เป็นข้อกำหนดเครื่องที่เป็นเรื่องเสียงเหนือพื้นที่ที่ประชุมนะครับ แลงดอนก้มดูนาฬิกาข้อมือ พวกเขาใช้เวลาเหินฟ้ามาแค่ สามสิบเจ็ด นาที นักบินเปิดประตูนอกออกไป มีใครอยากจะบอกผมไหมครับว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้น ทั้งวิตโตเรียและแลงดอนไม่มีใครตอบ เอาล่ะครับ เขาพูดแล้วเหยียดยืดตัว ผมจะรออยู่ในห้องนักบินที่เปิดแอร์เย็นฉ่ำฟังเพลงให้ชุ่มใจ มีแต่ผมกับการ์ดนี่เท่านั้น แสงแดดยามบ่ายจัดจ้า ส่องอยู่ภายนอกโรงเก็บเครื่องบิน แลงดอนยกเสื้อแจ็คเก็ตผ้าขนสัตว์ขึ้นพาดบ่า วิตโตเรียเงยหน้าขึ้นสู่ท้องฟ้า และหายใจเข้าลึกๆ ราวกับจะให้แสงแดดถ่ายโอนพลัง แล้วเติมเต็มทั้งจิตใจของหล่อน อากาศแบบเมดิเตอร์เรเนียน แลงดอนรำพึง เหงื่อออกชุ่มแล้ว คุณไม่แก่ไปหน่อยสำหรับการ์ตูนเหรอคะ วิตโตเรียถามโดยไม่ลืมตา อะไรนะครับ นาฬิกาข้อมือของคุณยังไงล่ะคะ ฉันเห็นมันตอนอยู่บนเครื่อง แลงดอนเขินนิดหน่อย เขาชินเสียแล้วที่ต้องแก้ต่างให้นาฬิกาของเขา นาฬิกาข้อมือมิกกี้เมาส์รุ่นนักสะสมเรือนนี้เป็นของขวัญจากพ่อแม่ตั้งแต่ยังเป็นเด็ก แม้แขนที่ยื่นออกไปเพื่อบอกเวลาของมิกกี้จะดูบิดเบี้ยวไม่ค่อยเข้าท่า แต่ก็เป็นนาฬิกาเรือนเดียวที่แลงดอนเคยสวม เป็นนาฬิกากันน้ำและเรืองแสงในความมืด จึงเหมาะสมอย่างยิ่งเวลาลงว่ายน้ำ หรือเดินไปตามทางเดินในมหาวิทยาลัยที่ไม่ได้เปิดไฟในยามค่ำคืน เวลานักศึกษาของแลงดอนแสดงความสงสัยในรสนิยมทางแฟชั่นของเขา เขาก็บอกไปว่าที่เขาสวมมิกกี้ก็เพื่อให้เป็นเครื่องเตือนใจเขาทุกวันให้มีหัวใจเป็นหนุ่มอยู่เสมอ หกโมงแล้ว เขาบอก ฟิตโตเรียพยักหน้า ในตายังหลับพริ้ม ฉันคิดว่าพาหนะเรามาแล้วนะคะ แลงดอนได้ยินเสียงครางดังมาแต่ไกล พอเงยหน้าขึ้น หัวใจก็วูบหล่น สิ่งที่กำลังเข้ามาใกล้จากทางทิศเหนือ คือเฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่ง เคลื่อนตัวต่ำ ข้ามทางวิ่งเข้ามา แลงดอนเคยขึ้นเฮลิคอปเตอร์มาแล้วครั้งหนึ่ง นั่นคือในหุบเขาเปาปาแถบเทือกเขาแอนดีส เพื่อชมภาพวาดบนพื้นทรายนัดคา และไม่รู้สึกนุกสนุกเลย แม้แต่น้อยนิด เหมือนกล่องใส่รองเท้าบินได้ หลังจากต้องนั่งเครื่องบินอวกาศมาเมื่อเช้านี้ แลงดอนก็หวังว่าวาติกันจะส่งรถมารับ ปรากฏว่าไม่ยักกะใช่ เฮลิคอปเตอร์ลดความเร็วลงเหนือศีรษะ ลอยนิ่งอยู่ในอากาศชั่วครู่ แล้วลดตัวลงมายังทางวิ่งเบื้องหน้าทั้งสอง ตัวเครื่องเป็นสีขาว มีตราสัญลักษณ์ประดับอยู่ข้างๆ เป็นรูปกุญแจกระดูกงูสองอันไขว้กันอยู่บนโล่ และมงกุฎพระสันตะปาปา เขารู้จักสัญลักษณ์นี้ดี เป็นตราประทับดั้งเดิมของวาติกัน เครื่องหมายอันศักดิ์สิทธิ์ของโฮลีซี หรือที่ประทับอันศักดิ์สิทธิ์ของรัฐบาล ที่ประทับนั้น ถ้าจะพูดให้ตรงตัวก็คือ พระบัลลังก์โบราณของนักบุญปีเตอร์นั่นเอง เฮลิคอปเตอร์อันศักดิ์สิทธิ์ แลงดอนครางขึ้น ขณะจ้องมองยานพาหนะที่ลงจอด เขาลืมไปว่าทางสำนักวาติกันมีเฮลิคอปเตอร์อย่างนี้อยู่ลำหนึ่ง ใช้สำหรับนำสมเด็จพระสันตะปาปาไปสนามบิน ไปประชุม หรือไม่ก็ไปวังฤดูร้อนในกันดอนโฟ หากแลงดอนก็ยังขอเลือกรถยนต์อยู่ดี นักบินกระโดดออกมาจากห้องนักบิน และก้าวอาดอาดข้ามลานบินตรงมายังคนทั้งสอง คราวนี้วิกตอเรียเป็นฝ่ายที่ดูท่าทางไม่สบายใจ นั่นน่ะหรือคะ นักบินของเรา แลงดอนร่วมวิตกด้วย จะบินหรือไม่บิน นี่คือปัญหา นักบินท่าทางเหมือนแต่งองค์ทรงเครื่อง เตรียมจะเล่นละครของเชคสเปียร์ เสื้อทูนิกฟูฟ่องเป็นลายทางที่เป็นลายทางขวางสีฟ้าสลับทอง เขาสวมกางเกงขายาวแบบตัวตลกกับเครื่องหุ้มหลังเท้าเข้าชุดกัน ที่เท้าเป็นแผ่นสีดำหน้าตาเหมือนรองเท้าแตะ และเหนือสิ่งอื่นใด เขาสวมหมวกเบเล่สักราชสีดำ เครื่องแบบทหารขององครักษ์สวิสแบบดั้งเดิมครับ แลงดอนอธิบาย ออกแบบโดยเอ่อมีเกลันเจโลเองครับ เมื่อชายคนนั้นเข้ามาใกล้ แลงดอนก็นิ่วหน้า ผมยอมรับว่า คงไม่ใช่หนึ่งในผลงานชิ้นเด่นๆของมีเกลันเจโลหรอกครับ แม้จะสวมเครื่องแต่งกายสีสันฉูดฉาด แต่แลงดอนก็พอมองออกว่านักบินคนนั้นมาด้วยความมุ่งมั่น เขาตรงมาอย่างทั้งคู่ด้วยความจริงจัง เคร่งขรึม และภาคภูมิเหมือนนาวิกโยธินสหรัฐ แลงดอนเคยอ่านเจอมาหลายรอบแล้ว เกี่ยวกับข้อกำหนดที่เข้มงวด เคร่งครัด ในการจะเข้ามาเป็นหนึ่งในกองทหารองครักษ์สวิสชั้นยอด ผู้สมัครจะต้องมาจากหนึ่งในสี่รัฐคาทอลิกของสวิตเซอร์แลนด์ และจะต้องเป็นชายชาวสวิสอายุระหว่าง สิบเก้าถึงสามสิบ ปี สูงอย่างน้อย ห้าฟุตหกนิ้ว เข้ารับการฝึกในกองทัพบกสวิสและยังโสด รัฐบาลประเทศต่างๆทั่วโลกต่างก็พิจารณาและอิจฉากองกำลังหน่วยพิเศษนี้ เพราะได้ชื่อว่าเป็นกองกำลังรักษาความมั่นคง ปลอดภัย ที่จงรักภักดี และมีฝีมือเฉียบขาดที่สุดในโลก คุณมาจากเซิร์นใช่ไหมครับ ทหารองครักษ์ถามเมื่อมาถึงตรงหน้าของคนทั้งคู่ เสียงของเขาแข็งกระด้าง ใช่ครับ แลงดอนตอบ คุณทำเวลาได้น่าประทับใจ เขาบอก จ้องมองเจ้า เอ็กซ์ สามสิบสาม ด้วยแววตาพิศวง เขาหันมาหาวิกตอเรีย คุณมีเสื้อผ้าอื่นๆติดมาด้วยไหมครับนี่ อะไรนะคะ เขาชี้ไปที่ขาของเธอ ผู้สวมกางเกงขาสั้นไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าสู่นครรัฐวาติกันครับ แลงดอนมองที่ขาของวิกตอเรียแล้วนิ่วหน้า เขาเองก็ลืมไป นครรัฐวาติกันมีระเบียบเข้มงวด ไม่ให้เห็นเข่าเห็นขา ทั้งชายและหญิง เป็นระเบียบที่เป็นการแสดงความเคารพสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นนครแห่งพระเจ้า ฉันมีแค่นี้ล่ะค่ะ เธอตอบ เราเรารีบมา ทหารองครักษ์พยักหน้าไม่พึงใจอย่างเห็นได้ชัด เขาหันไปหาแลงดอนเป็นรายต่อไป คุณมีอาวุธใดๆติดตัวมาด้วยหรือเปล่า อาวุธหรือ แลงดอนนึก แค่กางเกงในเอามาเปลี่ยนยังไม่ได้เอามาเลย เขาส่ายศีรษะ ทหารองครักษ์ย่อตัวลงตรงเท้าของแลงดอน ตบเบาๆ โดยเริ่มจากถุงเท้า เจ้าหมอนี่ ไว้วางใจคนอื่นดีจริงๆแลงดอนนึก มือแข็งแรงของทหารองครักษ์เคลื่อนขึ้นมาที่ขาของแลงดอนเข้ามาบริเวณใกล้ขาหนีบของเขาอย่างไม่น่าสบายใจนัก ในที่สุดก็เลื่อนขึ้นมาถึงหน้าอกและไหล่ ดูท่าทีพอใจที่แลงดอนไม่มีอะไรเป็นพิษสง ทหารองครักษ์หันไปหาฟิตโตเรีย เขาไล่สายตาจากขาขึ้นไปที่ลำตัวของเธอ ฟิตโตเรียจ้องกลับ อย่าแม้แต่คิดเชียวนะ ทหารองครักษ์จ้องมองฟิตโตเรียแน่วแน่ตั้งอกตั้งใจข่มขู่อย่างชัดเจน ฟิตโตเรียไม่สะดุ้งหลบเลย นั่นคืออะไรครับ ทหารองครักษ์กล่าวชี้ไปที่รอยนูนสี่เหลี่ยมจางๆในกระเป๋าด้านหน้าของกางเกงขาสั้น ฟิตโตเรียดึงโทรศัพท์เคลื่อนที่รุ่นบางเฉียบออกมา ทหารองครักษ์รับไปกดปุ่มเปิดรอจนได้ยินเสียงทำงานแล้วจึงทำท่าพึงใจที่มันไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่าโทรศัพท์จริงๆและคืนให้เธอ ฟิตโตเรียเก็บใส่ไว้ในกระเป๋าตามเดิม หมุนตัวหน่อยครับ ทหารองครักษ์กล่าว ฟิตโตเรียกระทำตาม เหยียดแขนออกแล้วหมุนตัวสามร้อยหกสิบองศา ทหารองครักษ์พินิจเธออย่างตั้งอกตั้งใจ แลงดอนเห็นแล้วว่า กางเกงขาสั้นกระชับตัวและเสื้อตัวนั้นไม่มีอะไรตรงไหนนูนตรงไหนที่ไม่ควรนูนเลย ทหารองครักษ์ก็คงจะสรุปแบบเดียวกัน ขอบคุณครับเชิญทางนี้เลยครับ ใบพัดเฮลิคอปเตอร์ของทหารองครักษ์สวิสยังหมุนอยู่ในจังหวะเกียร์ว่างขณะที่แลงดอนและฟิตโตเรียเข้าไปใกล้ ฟิตโตเรียขึ้นเครื่องก่อนเหมือนผู้มีประสบการณ์ แทบไม่ได้ก้มตัวลงเลยขณะลอดใต้ใบพัดที่กำลังหมุนอยู่ แลงดอนรีรออยู่ครู่หนึ่ง ไม่มีทางเปลี่ยนเป็นรถยนต์หรือครับ เขาตะโกนถามกึ่งกึ่งพูดเล่นกับทหารองครักษ์สวิสผู้กำลังปีนขึ้นไปยังที่นั่งนักบิน ชายผู้นั้นไม่ยอมตอบ แลงดอนรู้ว่าด้วยวิธีขับอย่างบ้าระห่ำของคนขับรถในกรุงโรม การบินน่าจะปลอดภัยกว่า เขาสูดลมหายใจลึก แล้วปีนขึ้นเครื่องก้มตัวอย่างระมัดระวังขณะลอดใต้ใบพัดที่กำลังหมุนอยู่ ขณะที่ทหารองครักษ์ติดเครื่องยนต์ฟิตโตเรียก็ตะโกนถาม พวกคุณพบที่ตั้งของแท่งทรงกระบอกนั่นแล้วใช่ไหมคะ ทหารองครักษ์เหลียวมองข้ามไหล่มาท่าทางฉงน อะอะไรนะครับ แท่งทรงกระบอกนะคะ ก็คุณโทรไปที่เซิร์นเรื่องแท่งทรงกระบอกนี้ไม่ใช่หรือคะ ชายผู้นั้นยักไหล่ คือผมไม่ทราบว่าคุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไร วันนี้เรายุ่งมาก ท่านผู้บัญชาการบอกให้ผมมารับคุณ ผมรู้แค่นั้นแหละ ฟิตโตเรียหันไปมองแลงดอนอย่างไม่สบายใจนัก โปรดคาดเข็มขัดด้วยครับ นักบินบอกขณะที่เร่งเครื่องขึ้น แลงดอนเอื้อมไปหยิบเข็มขัดที่นั่งมารัด ลำตัวเครื่องเล็กแคบดูเหมือนจะหดตัวลงบีบอัดเขา แล้วเครื่องก็บินขึ้นพร้อมด้วยเสียงดังสนั่น ก่อนหักเลี้ยวขึ้นเหนือแล้วตรงไปยังโรม โรม คาปุตมุนดิ หรือโลกอันสูงสุด สถานที่ที่ครั้งหนึ่งซีซ่าขึ้นครองราชย์ สถานที่ที่นักบุญปีเตอร์ถูกตรึงกางเขน อู่อารยธรรมยุคใหม่ และตรงใจกลางของโรม ระเบิดเวลากำลังทำงาน กรุงโรมมองจากบนอากาศเหมือนเขาวงกตที่ประกอบไปด้วยถนนโบราณเลี้ยวลดรอบอาคาร น้ำพุและซากปรักหักพัง วกไปเวียนมาจนไม่อาจคาดเดาได้ เฮลิคอปเตอร์ของสำนักวาติกันบินต่ำอยู่บนท้องฟ้า เมื่อมันแฉลบไปทางตะวันตกเฉียงเหนือ ผ่านชั้นหมอกควันที่ไม่เคยจางหาย ตรงที่ที่การจราจรแออัดเบื้องล่างปล่อยขึ้นมา แลงดอนมองไปยังบรรดามอเตอร์ไซค์คันเล็กๆ รถบัส ที่เป็นรถรับนักท่องเที่ยวชมเมือง และกองทัพเฟียตซีดานขนาดจิ๋วที่วิ่งวนรอบวงเวียนในทุกทิศทุกทาง โกยานิสกัสติ เขาคิด เมื่อนึกถึงคำภาษาโฮปีที่แปลว่า ชีวิตที่ขาดสมดุลขึ้นมาได้ ฟิตโตเรียนั่งเงียบด้วยความมุ่งมั่นอยู่ข้างๆเขา เฮลิคอปเตอร์เอียงวูบ แลงดอนรู้สึกวูบในท้อง ได้แต่จ้องมองออกไปให้ไกลขึ้น สายตาของเขาปะทะเข้ากับซากปรักของโรมันโคลิเซียม แลงดอนคิดเสมอว่าโคลิเซียมเป็นสิ่งที่น่าขำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์แห่งหนึ่ง ตอนนี้มันกลายเป็นสัญลักษณ์อันสง่างามแห่งความรุ่งโรจน์ของวัฒนธรรมและอารยธรรมของมนุษย์ แต่สนามกีฬาขนาดใหญ่แห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นสถานที่สำหรับกิจกรรมอันป่าเถื่อน มาหลายศตวรรษแล้ว ทั้งการให้สิงโตซึ่งหิวกระหายขย่ำฉีกเนื้อนักโทษ การส่งกองทัพทาสเข้าต่อสู้กันจนตาย การข่มขืนหมู่หญิงต่างแดนที่ถูกจับมาจากดินแดนอันห่างไกล ตลอดจนการตัดศีรษะและการตอนต่อหน้าสาธารณชนเป็นเรื่องน่าขัน แลงดอนนึก หรือบางทีอาจจะเหมาะสมที่โคลิเซียมได้กลายเป็นต้นแบบทางสถาปัตยกรรมให้แก่สนามกีฬาโซเจอร์ฟิลด์ของฮาร์วาร์ด ซึ่งเป็นสนามฟุตบอล ที่เป็นประเพณีอันโหดร้ายแต่โบราณถูกนำมาแสดงใหม่ในทุกฤดูใบไม้ร่วง เมื่อบรรดาแฟนที่คลั่งไคล้พากันมาร้องกรีดกรีดให้มีการนองเลือดในการแข่งขันกีฬาระหว่างฮาร์วาร์ดกับเยล ขณะที่เฮลิคอปเตอร์มุ่งขึ้นเหนือ แลงดอนก็เห็นโรมันฟอรัม หัวใจแห่งโรมยุคก่อนศาสนาคริสต์ เสาที่ผุพังมองดูคล้ายศิลาปักอยู่เหนือหลุมศพ ตะแคงล้มอยู่ในสุสาน ซึ่งเลี่ยงพ้นจากการถูกมหานคร โดยรอบกลืนไปได้อย่างไรก็ไม่รู้ ทางตะวันตกมีแอ่งน้ำของแม่น้ำไทเบอร์ กว้างใหญ่ เลี้ยวลดไหลคดหลายโค้ง ตัดข้ามตัวนคร แม้มองจากอากาศ แลงดอนก็บอกได้ว่าน้ำนั้นลึกกระแสน้ำที่หมุนวนเป็นสีน้ำตาล เต็มไปด้วยฟองและโคลนตม ซึ่งเกิดจากฝนตกหนัก ตรงไปข้างหน้านี่แหละครับ นักบินบอกขณะบินไต่ขึ้นสูง แลงดอนกับวิกตอเรียมองออกไปเห็นโดมใหญ่มหึมาโผล่พ้นหมอก ซึ่งเป็นไอเบื้องหน้าของพวกเขา ดุจดังขุนเขาโผล่ออกมาจากสายหมอกยามเช้า นั่นคือมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ นั่นน่ะ แลงดอนบอกวิกตอเรีย ถึงจะเรียกว่าเป็นสิ่งที่มิเกลันเจโลทำได้ถูกต้องและเหมาะสม แลงดอนไม่เคยเห็นเซนต์ปีเตอร์จากบนอากาศ ด้านหน้าของมหาวิหารซึ่งเป็นหินอ่อนสุกสว่าง เป็นสีเพลิงด้วยแสงแดดยามบ่าย ตกแต่งประดับประดาด้วยรูปปั้นเหล่านักบุญ ผู้สละชีวิตเพื่อศาสนาและเทวทูต รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบ ชิ้น ตัววิหารขนาดใหญ่ที่สร้างด้วยหยาดเหงื่อแรงกายและทรัพยากรอันมหาศาล แผ่กว้าง ขนาดสนามฟุตบอลสองสนามรวมกัน และมีความยาวอันน่าทึ่งถึงหกเท่าของสนามฟุตบอล พื้นที่ภายในอันมโหฬารของมหาวิหารแห่งนี้มีเนื้อที่ให้ผู้คนเข้าบูชามากกว่า หกหมื่น คน มากกว่าหนึ่งร้อยเท่าของจำนวนประชากรในนครรัฐวาติกัน ซึ่งเป็นประเทศที่เล็กที่สุดในโลก แต่ก็แทบไม่น่าเชื่อ ที่แม้แต่ปราการซึ่งยิ่งใหญ่ถึงเพียงนี้ ก็ไม่อาจข่มให้เปียซ่าหรือจัตุรัสเบื้องหน้าดูกระจ้อยล่อยลงได้ นั่นคือจัตุรัสเซนต์ปีเตอร์ ลานแกรนิตแผ่กว้างเป็นพื้นที่โล่งดูน่าทึ่งยิ่งในความแออัดของโรม เหมือนภาคคลาสสิกของสวนสาธารณะเซ็นทรัลพาร์คในนิวยอร์ก เบื้องหน้ามหาวิหาร สิ่งที่แสดงอาณาเขตของพื้นที่รูปไข่กว้างใหญ่ไพศาลนี้ คือเสา สองร้อยแปดสิบสี่ ต้น แผ่กระจายออกไปเป็นรูปโค้งสี่รูปที่มีจุดศูนย์กลางร่วมกัน แต่มีขนาดลดหลั่นกันลงไป เป็นตรอง เดอเล หรือภาพลวงตาทางสถาปัตยกรรมที่ใช้เพื่อเสริมส่งให้ความรู้สึกถึงความยิ่งใหญ่ของเปียซ่าแห่งนี้ชัดแรงขึ้น ขณะที่เขาจ้องมองปูชนียสถานอันวิจิตรตระการตาเบื้องหน้า แลงดอนก็สงสัยนักว่าถ้านักบุญปีเตอร์ยังอยู่ตอนนี้จะคิดอย่างไรหนอ นักบุญผู้นี้ถึงแก่กรรมด้วยลักษณะอันน่าพรั่นพรึง คือถูกตรึงกางเขนแบบหัวทิ่มลงตรงบริเวณนี้เลย ตอนนี้ท่านคงนอนสงบอยู่ในหลุมศพอันศักดิ์สิทธิ์มากที่สุด คือฝังลึกลงไปห้าชั้น ตรงเบื้องล่างของหลังคารูปโดม ตรงกลางมหาวิหารพอดิบพอดี นครรัฐวาติกันครับ นักบินบอก ซุ้มเสียงไม่บอกการต้อนรับเลย แลงดอนมองไปยังป้อมค่ายที่เป็นค่ายหินอันสูงตระหง่าน ซึ่งมองเห็นเงารางๆอยู่ทางเบื้องหน้า เป็นป้อมปราการที่ไม่มีใครสามารถฝ่าเข้าไปได้ ซึ่งเรียงรายล้อมรอบกลุ่มอาคารอื่นๆ เป็นการป้องกันการโจมตีด้วยวิถีทางโลก ที่แปลกอย่างยิ่งสำหรับโลกศาสนาที่มีทั้งความลับ อำนาจและเรื่องลี้ลับ ดูนั่นสิคะ ฟิตโตเรียเอ่ยขึ้นทันใด เอื้อมมือมาจับแขนแลนดอน เธอชี้ลงไปตรงจัตุรัสเซนต์ปีเตอร์ที่อยู่เบื้องล่างนี้เอง อย่างตกอกตกใจ แลงดอนแนบหน้าเข้ากับกระจกหน้าต่างและมองลงไป ตรงนั้นค่ะ เธอบอกชี้มือลงไป แลงดอนมองตาม ด้านหลังของเปียซ่าที่หน้าตาเหมือนที่จอดรถ มีรถบรรทุกพร้อมรถพ่วงราวสิบกว่าคัน จานดาวเทียมขนาดใหญ่หันขึ้นสู่ท้องฟ้า จากหลังคารถบรรทุกทุกคัน จานเหล่านี้มีชื่อที่คุ้นเคยติดเอาไว้ เตเลปีซอเอลโรปีอา หรือสถานีโทรทัศน์ภาคพื้นยุโรป วิดีโออิตาเลีย หรือวิดีโออิตาลี บี บี ซี United Press International แลงดอนรู้สึกงุนงงขึ้นฉับพลัน ชักสงสัยว่าข่าวคราวของปฏิสสารหลุดรั่วไปแล้วหรืออย่างไร ฟิตโตเรียก็ดูตึงเครียดขึ้นทันที พวก พวกสื่อมวลชนนี่เขามาทำอะไรกันที่นี่คะ เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ นักบินหันข้ามไหล่มามองแล้วมองเธอแปลกๆอีกด้วย เกิดอะไร เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ นี่คุณไม่รู้อะไรเลยหรือ ไม่ค่ะ เธอสวนกลับ น้ำเสียงแหบกระด้างและแหลม โอ้ย อินคอนคลาโว หรือการประชุมลับของพระคาร์ดินัลเพื่อจะเลือกตั้งพระสันตะปาปาองค์ใหม่นะครับ เขาบอก ประตูสถานที่ประชุมก็จะปิดสนิทในอีกประมาณหนึ่งชั่วโมง ทั้งโลกกำลังเฝ้าดูครับ อินคอนคลาโว คำคำนี้ดังอยู่ในหูของแลงดอนชั่วครู่ใหญ่ ก่อนตกกระแทกลงกลางใจเขา อิลคอนคลาโว การประชุมเลือกตั้งพระสันตะปาปาองค์ใหม่แห่งสำนักวาติกัน เขาลืมมันไปได้ยังไงนะนี่ มันเพิ่งจะเป็นข่าวเมื่อไม่นานมานี่เอง เมื่อสิบห้าวันก่อน สมเด็จพระสันตะปาปาสิ้นพระชนม์ลง หลังจากที่ทรงดำรงตำแหน่งมานาน สิบสอง ปี โดยทรงได้รับความนิยมอย่างสูง หนังสือพิมพ์ทุกฉบับทั่วโลกต่างก็เสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอาการเส้นพระโลหิตในสมองแตก ถึงขั้นรุนแรงขณะบรรทม เป็นการสิ้นพระชนม์ที่กระทันหันและไม่คาดคิด จนหลายต่อหลายคนกระซิบกระซาบกันว่าน่าสงสัยนัก แต่ขณะนี้ สิบห้า วันหลังจากการสิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระสันตะปาปา เพื่อรักษาประเพณีอันศักดิ์สิทธิ์ สำนักวาติกันจึงจัดพิธีอิลคอนคลาโว พิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ที่พระคาร์ดินัล หนึ่งร้อยหกสิบห้า รูปทั่วโลก ซึ่งเป็นผู้ทรงอำนาจมากที่สุดในคริสตจักร จะมารวมตัวกันในนครรัฐวาติกัน เพื่อเลือกตั้งสมเด็จพระสันตะปาปาพระองค์ใหม่ พระคาร์ดินัลทุกรูปในโลกมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ในวันนี้ แลงดอนนึก ขณะที่เฮลิคอปเตอร์บินโฉบผ่านมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ โลกภายในของนครรัฐวาติกันอันไพศาลแผ่กว้างอยู่เบื้องล่างเขา โครงสร้างแห่งพลังอำนาจทั้งปวงของคริสตจักรโรมันคาทอลิกกำลังตั้งอยู่บนระเบิดเวลา จบ บทที่ สามสิบสองถึงสามสิบส เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้ กรุณากดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และท่านสามารถแสดงความคิดเห็น คำแนะนำ ติชมได้ใต้คลิปข้างล่างนี้ ขอบคุณค่ะ